สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครูจี๊ป รีแอคในค่ำคืนวันพฤหัสนะครับวันนี้อยู่ๆก็นึกอยากจะ react ครับก็เลยเพิ่งตื่นครับนอนไปตั้งแต่หัวค่ำแล้ว ตอนนี้ครูจี๊ปเปิดเพลง ชื่อว่า อะไรฉอนาคราชนะครับซึ่งขับร้องโดยศิลปินแก้วเพทาย
เราภาคพื้น
คำร้อง เกรียงเดชผลทวี เรียบเรียงภูวนัยดิเรกศิลป์ และสตูดิโอห้องอัดก็คือเบคแฮมสตูดิโอแห่งขอนแก่นนะครับสวัสดีครับ
สัมมาทิฏฐิต่อองค์พุทธเจ้า ซอยเสริมบารมีนั้น
คนดูเข้ามาแล้วสวัสดีอนุวิทย์สวัสดีกระโจมธนายุทธออยครับธัญพรพลอยสืบสกุลธีรศักดิ์กิติพลทวัชชัยนะแหมคนดูหน้าเดิมๆเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ดูซิว่าวันนี้เราจะมา react การแสดงอะไร
ลานา
พงพิพัฒน์หวัดดีจ้ะ
ถึงบัญจาละไนไข่ตัว
หวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีค่ะหวัดดีค่ะวันนี้เราจะไปดูการแสดงชุดหนึ่งครับไม่รู้ว่า หลายๆคนจะเคยผ่านตาหรือเปล่านะครับเป็นการแสดงของ วิทยาลัยนาฏศิลปกาฬสินธุ์นะครับมีคนแนะนำกันมามากมายบอกครูขาช่วย react การแสดงชุดทุรคาภควตอะไรภควตีหน่อยค่ะก็น่าจะเป็นการแสดงที่หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นตานะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวทักทายก่อนสวัสดีผู้ชายคนหนึ่งสวัสดีวสุธรสวัสดีอินทิเดชสวัสดีสืบสกุลสิทธิพันธ์เสริมสุรศักดิ์พงพิพัฒน์สวัสดีจ้ะ50กว่าคนเราก็ดูกันแบบ ดึกดึกดื่นดื่นแล้วก็เมาท์มอยกันคุยกันเดี๋ยวนี้ครูจิ๊บคิดว่าจะปรับรายการ React เป็น React สดแล้วทุกคนเพราะรู้สึกมันได้พูดคุยมันสนุกกว่าทุกทีครูจี๊ปจะ React คนเดียวใช่ไหมแล้วทุกคนก็มาเปิดดูทีหลังใช่ไหมเป็นไง ทุกคนว่า React แบบสดๆกับ React แบบคุยกันแบบนี้อันไหนดีกว่ากันน่ะอันนี้ครูจี๊ปก็อยากจะลองทดลองทดสอบดูแล้วก็อยากขอความคิดเห็นหน่อยนะครับ สวัสดีครับครูแหมวันนั้นแอบ react ไลฟ์สด แอบ react ไลฟ์สดสวัสดีครับครูสวัสดีครับผู้ชายคนหนึ่งสวัสดีครับสวัสดี อะไรสมัตทินสมัตอินนะสมัตทินด้วยนะจ๊ะ โอเคไปเลยดีกว่าเปิดมาครับก็เป็นช่องของ EDU Drama นะครับ EDU Drama เนาะโอเคเราไปชมพร้อมๆกันกับทุรคาภควตีนะน่าจะเป็นการแสดงแนวอินเดียไหม คุยแบบคุยเลิศกว่า คุณจิ๊บก็อยากให้ทุกคนนะครับดูไปครับการแสดงไม่ว่าจะเป็นของภาคไหนของสถาบันไหนอีสานบ้างไทยบ้างกลางบ้างใต้บ้างเหนือบ้าง นะครับแล้วก็ หรืออาจจะเป็นการแสดงสร้างสรรค์ หรือการแสดงหมอลำโปงลางอะไรก็สุดแล้วแต่อันนี้ชื่อชุดว่าทุรคาภควตี นะครับอันนี้ก็เป็นหน้าของผู้สร้างสรรค์ผลงานคุณจิ๊บอาจจะไม่ได้เปิดเสียงตอนนี้นะเพราะว่าไม่อยากฟังรายละเอียดการแสดงนะแต่ว่าเราอยากให้เกียรติผู้สร้างสรรค์ผลงานเพราะว่าผู้สร้างสรรค์ผลงานเนี่ยเขาสวยๆทั้งเลยระเบียบวัฒนศิลป์ผาแดงนางไอเหรอ อันนี้ก็มีใบหน้าของท่านอาจารย์ที่ปรึกษาด้วยนะครับ ของวิทยาลัยนาฏศิลปกาฬสินธุ์เนาะ เราไปดู อันนี้เป็นแรงบันดาลใจนะครับน่าจะเป็นการแสดงกับอินเดียแหละแต่กูจะไม่ฟังอ่ะ ทุรคาน่าจะเป็นเหมือนเทพสตรีองค์หนึ่งมาเพราะเคยดูการแสดงแบบไลฟ์สดอาจจะเอาไว้แบบการแสดงที่ยาวๆก็ได้นะครับครูเนาะ <laughs> แต่พอทุกคนเชื่อไหมพอครูจิ๊บ react แบบไลฟ์สดครูจิ๊บขี้เกียจจะไป react แบบตัดต่อแล้วอะ พอรู้สึกว่าreact แบบไลฟ์สดเสร็จปุ๊บมันก็โพสต์เป็นอัตโนมัติ แต่ถ้า react แบบตัดต่อทุกคนครูจิ๊บก็ต้องมานั่งตัดต่ออีกอะไรอีกใส่เอฟเฟกต์ใส่ต่างๆนานาครูจิ๊บ react แบบนี้ไปก็แบบสบายใจดี ไม่ต้องตัดต่อ แต่ก็ต้องระวังทัวร์ลงนิดนึง <laughs> เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวเผลอพูดอะไรออกไปเดี๋ยวทัวร์ลงมันไม่ได้กลั่นกรองไงฝนตกครับครูที่ไหนฝนตกจ๊ะ อ่ะวันนี้เป็นงานของวิทยาลัยนาฏศิลปกาฬสินธุ์นะมีใครเป็นเด็กวิทยาลัยนาฏศิลปกาฬสินธุ์มีเพื่อนอยู่กาฬสินธุ์ฝากแชร์ไปหน่อยนะว่าครูจิ๊บ react ให้แล้วนะชุดทุรคาภควตีนะเป็นชุดอินเดียหน่อยวันนี้ก็ลองดูกันครับว่าเราดูอีสานมากันเยอะแล้ว เราลองมาดูเด็กอีสานเด็กวิทยาลัยนาฏศิลปกาฬสินธุ์เด็กนาฏศิลป์อีสานถ้าเขาจะต้องทำสร้างสรรค์แบบอินเดียแบบนาฏศิลป์แบบมหาภรตะแบบกถกลิภรตะนาฏยมดูซิว่ามันจะเป็นอย่างไรจะถูกอกถูกใจครูจี๊ปจะถูกอกถูกใจทุกคนหรือเปล่าอ่ะ ครูจี๊ปว่าเดี๋ยวครูจี๊ปกอไปเลยเพราะไม่ฟังรายละเอียดอ่ะดนตรีการแสดงการแต่งกายครูจี๊ปไม่ฟังนะเพราะเราอยากคงคอนเซปต์ครับ รีแอครำแบบหัวโล่งๆให้การแสดงสื่อสารแทนคำอธิบายทั้งนี้อาจมีการวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์ระหว่าง ชมการแสดงอ่ะป้าย มีโฆษณาไหมเนี่ย ไหนบอกวันอาทิตย์ตอนนี้เอาตามสะดวกครูจี๊ปแล้วครับแต่ว่าอยากจะทำหลายๆวันเลยคุณพัสกรอ่ะเปิดฉากมาเป็นอะไรนั่นน่ะ โหแต่งแขกเหมือนเลยอะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงโอเคได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเวียนเวียนไปเนาะเดี๋ยวคณะหมอลำอื่นจะน้อยใจ ปาจิตอรพิมเสียงอีสานได้จ้ะได้จ้ะฝากคอมเมนต์ไว้ในช่องหน่อยนะเดี๋ยวคุณจิ๊บมาดูโอ้ เป็นระเบียบเรียบร้อยเรียงแถวตอนแบบอุ้ยอุ้ยอุ้ยมือมันไล่เวฟไปแบบฟรูฟรูฟรู เฮ้ยนี่เด็กกาฬสินธุ์ทำเหรอเนี่ย ปกติไม่ค่อยเห็นเด็กนาฏศิลป์ภูมิภาคอ่ะทำการแสดงที่เป็น แนวอินเดียเลยเนาะส่วนใหญ่ก็มีแต่แบบแนวพื้นบ้านอ่ะไตรตึงอีกเสียงไตรตึงเคย react ไปแล้วไม่ใช่หรอ ติดตามค่ะขอบคุณค่ะ อุ้ยดนตรีแบบ เหมือนอยู่ในวัดแขกเหมือนอยู่ในเทวาลัยเลยอ่ะ ไตรตึงเลิศเลิศติดตามขอบคุณค่ะ โอ้จัดแสงจัดเวทีดี โอ้ไม่น่าเชื่อว่าเด็กกาฬสินธุ์จะทำอย่างนี้ได้ด้วยอ่ะ งานละเอียดมากจริงทุกคน makeup costume ดีอ่ะ เออ มีตัวเอกว่ะ ยิ่งกว่าพระแม่กาลีพระแม่ทุรคาครับเหมือนน่าจะเป็นพระแม่องค์หนึ่งที่แบบลบทับจับศึกเก่งๆหรือไงโอ้โห อ๋อเลิศ ครูบอลอินเดียสถาบันบัณฑิตกรุงเทพต้องมาดูหน่อยนะโชว์นี้นะครูจิ๊บก็ไม่ค่อยถนัดถนีเท่าไหร่นะโชว์แนวอินเดียเนี่ยแต่โอเคคอมเมนต์มานานแล้วครับหลายเดือนแล้ว วันนี้ครูจิ๊บ react กี่คลิป ต้องติดตาม อ่ะใครอยู่กาฬสินธุ์ฝากแชร์ไปอันนี้งานวิทยาลัยนาฏศิลป์กาฬสินธุ์จัดแสงดีจัดฉากดีเสื้อผ้าดี แบบบางอันอาจจะโอ้โห inner มาว่ะ โห inner มา อุ้ยมีการแบบ ลมหายใจมา inner ได้ครับพวกพี่ปิยพงศ์ถูกต้องเกียรติศักดิ์ตัวเอกพี่เตยสวยอ๋อชื่อพี่เตยเหรอคะ ปังมากแม่อุ้ย พอส เออ อ๋อมีนาฏศิลป์ไทยผสมด้วยเนาะมีจีบมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ฟ้อนแห่เทียนเบญจมะ <laughs> โอเครอก่อนนะ อันนี้เขาขอไว้หลายเดือนมากประมาณ2 เดือนเนี่ยละมั้งเนี่ยคุณจิ๊บเพิ่งจะมา react เนี่ยทุกคน เฮ้ย ขนลุก อุ้ยดุอ่ะดุแม่ดุ อุ้ยนี่ถ้าฉันไปดูคนเดียวฉันกลัวนะเนี่ย ชูซ้อนเสรีมมสจ้ะ inner พี่เตยดีมากอ๋อชื่อเตยใช่ไหมคะจบไปยังอ่ะ โอ้ชอบการทำแบบ inner การทำให้นักแสดงรู้สึกแบบ มีพลังอ่ะ อาจจะยังไม่ค่อยพร้อมเพรียงบางคนอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงนะ ลำเซิงอีสานหรอคะ <laughs> ต้องเอาไปเต้นในงานวราราตรีและนวราตรีอู้ ให้ ปัวมากแม่แบบพลังมีมาก เฮ้ยนี่งานนาฏศิลป์กาฬสินธุ์เขาทำกันแบบนี้ได้ด้วยอ่ะเลิศอ่ะ นึกว่าจะมีแต่แบบ ฟอนโอ้โหขนลุกว่ะอุ้ยตา ยินดีกับ 20,000 sub อุ้ยขอบคุณค่ะคุณแจ็คกี้กูจิ๊บไม่ได้ดูเลยนะว่ามีผู้ sub เท่าไหร่แล้วอะ วิขนลุกว่ะทุกคนเป็นไรไม่รู้อะ หรือพระแม่มาวะ เอ้ยตอนนี้พี่เตยอยู่ปี 4ฝากชื่นชมด้วยค่ะ พลังดี energy ดี ดูดิดูแววตานั่งดิมาสิมาอย่ามายุ่งกับกูนะกูจัดหนักนะอะไรประมาณเนี้ย <laughs> กูจิ๊บ react โต้รุ่งไปเลยครับคนเยอะอ่ะเดี๋ยวขอไปกูจิ๊บขอ react แล้วหยุดแล้วก็เริ่มใหม่นะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันยาวไป เดี๋ยวกูจิ๊บอาจจะ react แล้วพักสัก10 นาทีแล้วมา react ใหม่ พระแม่ที่สู้รบกับกองทัพพญาความอ๋อโอเค ทุรค่ะโอ้ยนั่นไงนั่นไงโอ้ ขนลุก อาวุธนั่นไงเป็นตรีศูลเป็นธนู เออพลังว่ะ เออ strong มากลูก strong มีเหมือนแบบต่อสู้กับพญานาคใช่ไหมเขาเหมือนเอาตัวแทนของนางระบำเป็นเหมือน ต่อตัวเป็นพญานาคไหมหรือไงอ่ะต่อสู้กับใครอ่ะ อู้ ไม่น่าจะใช้พญานาคตัวอะไรเมื่อกี้เหมือนตรง <laughs> ทำสัตว์อุดร ไม่ลบไลฟ์ค่ะไลฟ์จะคงอยู่ต่อไปค่ะ เป็น celebrate แล้วลบชนะแล้วก็เป็นแบบการ celebrate ใช่ไหม โอ้โหฟุ่มฟั่มนวราตรีต้องไปเล่นแล้วล่ะ เหมือนดนตรีเขาผสมไทยกับอินเดียเนาะ ลำเพลินสวนใจจ้า ชอบท่าเมื่อกี้กระโดดกระโดดอะ เฮ้เฮ้ เออ <laughs> อ๋อ เฮ้ยฉันขนลุก อารมณ์ของโชว์นะสวัสดี132คนครับ จบยัง ที่คอมเมนต์มาเดี๋ยวจะ react สักชุดหนึ่งอย่าว่ากันนะ เดี๋ยวคืนนี้จะหยุดไลฟ์แล้วก็ react หยุดไลฟ์แล้วก็ react ขอไปเตรียมทำ โอ้จัดแสงดีว่ะ เป็นการบูชาพระแม่ทุรคา โอเคครับกล่าวโดยสรุปนะครับการแสดงชุด
ผสมผสาน
ทุรคาภควตีคุณจิ๊บอาจจะออกเสียงผิดหน่อย ขออภัยนะครับคุณจิ๊บเข้าใจว่าเป็นพระแม่องค์หนึ่งเป็นเทพองค์หนึ่งที่แบบว่าเป็นเก่งด้านการต่อสู้เพราะคุณจิ๊บเคยดูเหมือนเคยดูเป็นละครรำของบัณฑิตอ่ะคุณจิ๊บเนี่ยไม่ได้มีความรู้ด้านนาฏศิลป์อินเดียมากมายเลยนะครับแต่พอจะ วิจารณ์ได้อย่างคร่าวๆว่าคุณจิ๊บชอบอันดับแรกเลยคุณจิ๊บชอบ inner ของนักแสดงตัวเอกแล้วก็นักแสดงตัวรองนะครับแต่ว่าที่คุณจิ๊บอาจจะติงเล็กน้อยจิ๊บรู้สึกว่าการ dance หรือการเต้นแบบอินเดียมันยังน้อยไปหน่อยคุณจิ๊บอยากดูเยอะกว่านี้เพราะรู้สึกว่าจุดเด่นของการ dance หรือว่านาฏศิลป์อินเดียแบบภารตะนาฏยำเนี่ยมันจะอยู่ที่ขามันจะไวมากเลยแต่ว่าเข้าใจว่าอันนี้อาจจะดูบางช่วงอาจจะดูเนิบนาบไปหน่อยนะครับหรือว่าอาจจะมียังไม่ค่อยพร้อมกันมากแต่ว่าชื่นชมแหละสื่อมาได้เห็นชัดเจนถ้าต้องการสื่อว่าโชว์ต้องการสื่อถึงองค์พระแม่ทุรคาที่ทรงอาวุธทรงอะไรมาปราบเราล่าพระร้ายก็โอเคคุณจิ๊บก็ get ได้นะครับแล้วก็ที่ชื่นชมเนี่ยคุณที่ชื่อเตยเต้ยอะไรอยู่ตรงกลางเนี่ยคุณจิ๊บชื่นชมเลยนะว่า มี inner ดีมากเสื้อผ้าอาภรณ์ก็สวยงามนะครับดนตรีก็ทำได้ดีรู้สึกว่ามีการ mix ระหว่างดนตรีอินเดียกับดนตรีไทยนะครับโอเคเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวครูจิ๊บขอลาไปก่อนขอบคุณนะที่เขาเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ก่อนคุณลูนางอ้วครูจิ๊บบอกไว้คลิปที่แล้วโอ้ยทวงกันใหญ่เลยทวงกันเก่งนะเนี่ยนะ ลำเพลินสวนใจนี่ก็ขอมานานแล้วก็อีกอันหนึ่งครูจิ๊บเห็นใจนะครูจิ๊บอยาก react ให้เขานะเขาขอมานานมากแล้วก็ขอมาหลายคนอะไรอ่ะเบนจมะอ่ะไหนคอมเมนต์มาหน่อยซิที่บอกว่าเป็นการแสดงลำอะไรเบญจมะนะเบญจมะ ลำเพลินสวนใจ อ่ะประชาสัมพันธ์ครับวันนี้รู้สึกจะมีการ ไลฟ์สดหรือว่าการแสดงของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับนะฮะอะไรบทบ้านบทอะไรคุณที่จำชื่อการแสดงไม่ได้ครับขออภัยแล้วรู้สึกวันที่23นะครับเสียงอีสานนะครับจะมีการไลฟ์สดนะเข้ากลุ่มเนี่ย99 บาทเท่านั้นเองไปชื่นชมกันได้นะครับ อ้าวมาไม่ทันเดี๋ยวคุณจิ๊บจะพักไลฟ์ประมาณ10 นาทีแล้วเดี๋ยวคุณจิ๊บกลับมาใหม่นะครับขอวิถีชีวิตปงลางพดุงนารีเดี๋ยวก่อนเอาลำเพลินสวนใจเหรอหรือเอาอะไรก่อนหรือเอาอะไรนะ อะไรอ่ะ ฟ้อนแห่เทียนเบญจมะเดี๋ยวครูจี๊ปเอาฟ้อนแห่เทียนเบญจมะแล้วเดี๋ยวลำเพลินสะเวินใจไล่เรียงกันไปคืนนี้จะ react สดไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะโอเคทุกคนวันนี้ครูจี๊ปลาไปก่อนนะครับแต่ไม่ได้ลาไปเลยจะลาไปจัดเตรียมไลฟ์ต่อไปอีกประมาณ 5-10 นาทีไม่เกินนี้นะครูจี๊ปขอไปทำหน้าปกก่อนครับโอเควันนี้ขอชื่นชมทุรคาภควตีและขอขอบคุณนะครับช่อง EDUDRAMA09 ของวิทยาลัยนาฏศิลปกาฬสินธุ์ by JoJo ครับวันนี้พักไลฟ์ก่อนเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ bye bye ปิดก่อนนะ